อ้าวสวัสดีครับท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ป๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้น
พอดีว่าน้องสาวผมมาจากกรุงเทพผมก็เลยว่าจะหาของดีชัยภูมิไปฝากน้องหน่อย ท่านพาณิชย์จะแนะนำอะไรได้บ้าง
อ๋อชัยภูมิเหรอคะสินค้าของดีของเราคือหม่ำค่ะหม่ำชัยภูมิ
ครับ
ถ้าเป็นผลไม้ก็จะเป็นส้มโอบ้านแท่นซึ่งเป็นส้มโอ
โอ้
GI ของเราด้วยนะคะสินค้า GI
ครับ งั้นผมเอาแก้วมังกร2 กิโลนะครับ แล้วก็เอาสับปะรดอีก2 ลูก
โอ้ดีมากเลยแก้วมังกรนี้มาจากท่าหินงม
นะครับ น่าอร่อยครับ
ปลอดสารพิษนะคะปลูกแบบธรรมชาติ
นี่ได้ข่าวว่าสับปะรดนี่ก็ขึ้นชื่อของชัยภูมิเลยนะครับ
โอ้หวานกรอบค่ะ
โอเคเลยไป2 ขีดแถมนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับงั้นผมขออนุญาตก่อนนะครับ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อ้าวหมวย ฮัลโหลว่าไงหมวย
สวัสดีค่ะพี่ต้น หมวยลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่โรบินสันนะคะ
ที่โรบินสันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ได้เลยได้เลยอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะไปเอาให้
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวพี่โทรหาผู้จัดการของโรบินสันก่อนแล้วเจอกันที่บ้านน้องเคืองพรุ่งนี้พี่เอาไปให้
ค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณนะคะ
ภาครัฐ โรบินสันขอความร่วมมือลูกค้าสแกน QR Code
เมื่อไหร่จะมานะ
หรือลงทะเบียนในสมุดรายชื่อก่อน
พี่ต้นสวัสดีค่ะรบกวนตรวจสอบของในกระเป๋านะคะว่ายังอยู่ครบดีหรือเปล่า
สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ
ยินดีมากค่ะพี่ต้นโรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิยินดีให้บริการค่ะ
น้องสาวผมต้องดีใจแน่นอนเลยแล้วก็ฝากขอบพระคุณทางโรบินสันด้วยนะครับที่ยังรักษาของลูกค้าไว้อย่างดี
ยินดีมากๆค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
ได้ค่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตีคีไฟ อ๋อ นี่ไง ขอเชิญชมประเพณีตีคีไฟที่ชัยภูมิ ที่ไหนนะ วัดแจ้งสว่างบ้านหนองเขื่อง ตำบลกุดตุ้มชัยภูมิ โอ้วันนี้กลับแล้วว่า ไม่เป็นไร เดือนธันวามาใหม่ก็ได้ ฉันจะมาดูประเพณีตีคีไฟเนี่ยแหละ
แต่ก่อนมันไม่มีกีฬาจะเล่น เขาจะเอาลูกกลมๆเนี่ยไปเผาไฟแดงๆ เอามาตีกลางคืน ตีกันจนถึงทุ่มสองทุ่มถึงเลิก เอาเป็นเอาตายกันจริงๆ
พ่อค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากไสลูกหลา
มาจากกรุงเทพเลย
เหรอ มาดูตีขี้ไฟเหรือไง
ใช่จ้ะ
อ้าว ท่านเห็นเขาตีไหมล่ะ
โอ้ยยังไม่ทันเห็นเลย
เออท่านนั้นเชิญทางนี้หน่อยมาอยู่กับพ่อแม่มา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่เชียร์ทีมไหนคะเนี่ย
ลูกพ่อขุนค่ะ
อ๋อพ่อขุนแล้วทีมไหนแล้วลูกพ่อขุนอะ
ที่พวกหัวแล้วก็ใส่แขนนะคะ
อ๋อแขนสีขาวเหรอแม่
นักกีฬาทั้งสองทีมเคาะไม้3ครั้ง ฟังกรรมการบอกเริ่ม ที่สำคัญอย่ายกไม้เกินบริเวณเอวนะครับ นักกีฬาพร้อม
เอาเลยเว้ยมาดูด้านนี้นะมานี่นะตีขี้ไฟชัยภูมิมาเลยเอาตีขี้ไฟวันเดือนลงเครื่องลงเครื่องมาหลานปูตาลูกพ่อคุณเอาไว้ตายแล้วมาที่ปีนี้เจอกันอีกรอบนึงเอาละเว้ยทีนี้พวก เอาเร็วจับมือจับมือที่เสียบตีนะปูตาตั้งไปตั้งรับไปตั้งรับอยู่รับอยู่รับไปสู้ไปสู้ไปเอาขอแช่แช่เลยเอาปูตาปูตาพ่อคุณพ่อคุณ
กีฬาตีคีไฟที่ เป็นหนึ่งเดียวในโลก